3 2 1เอาหรือยัง จะหาแล้วนะ ฮึบ เอ จ๊ะเอ๋ ฮันแน่ หายไปไหนกันหมดเนี่ย ฮ่า อะ อ่าฮะ
หยุดนะจุก
เอ๊ะ
กินร้อน ช้อนตู แยกกันเราอยู่ รวมหมู่อันตราย อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
เฮ้ อุ๊ย
เพื่อตัวเราเพื่อคนอื่นรู้แล้วทำเลย